ตอนที่สิบสี่ ทีนี้อาบน้ำได้แล้วใช่ไหมคะ หลังจากพายุผ่านไปกระทั่งลมหายใจไปปกติ อลิสราก็ถามชิดซอกคออุ่น ฮึม อาบแล้ว ค่อยต่อยกสองนะ หรือในเต็นท์ก็ได้ ดูสิ เขายังคิดเรื่องลามกไม่เลิก ทั้งที่เพิ่งผ่านไปได้ไม่กี่นาที พี่กี้เนี่ย ลามก อยู่กับขนุน พี่คิดอะไรไม่ออกเลยจริงๆ พี่อยากแต่จะรักขนุน เชื่อไหม พี่ยอมอดข้าวได้ แต่ไม่ยอมอดขนุนแน่ เสียวใหญ่แล้ว เธอขัดเขินกับสายตาหวานฉ่ำของเขา จริงๆ สายตาคู่นี้บอกชัดเจนว่าเขาพูดจริงแค่ไหน ความต้องการของเขาช่างมากมายเสียจน บางครั้งก็คิดว่าอาจจะรับไม่ไหว แต่พอถึงเวลานั้นจริงๆ เธอเองก็กลับไม่อยากให้เขาหยุด จริงๆนะ อาบน้ำดีกว่า จะได้เข้านอนเสียที แววตากลุ้มกลิ่ม บอกว่าเธอจะไม่ได้นอนนิ่งๆ เสียแล้วคืนนี้ แต่เอาเถอะ ห้ามเขาก็เหมือนห้ามใจตัวเอง เวลาที่ได้อยู่กับเขา จะเหลืออีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ในเมื่อเก็บตุนไว้ได้ ก็ควรรีบเก็บตุนไว้ก่อน ก่อนที่จะถึงเวลานั้นจริงๆ กีรติช่วยอริสราอาบน้ำ ส่วนเธอก็อาบน้ำให้เขาเป็นการแลกเปลี่ยน ฟองสบู่ขาวโพลนเคลือบร่างกายเอาไว้ โดยมีมือใหญ่ของคนที่ยืนเกาะกำแพงอยู่ด้านหลัง ลูบไล้ฟองสบู่ทั่วร่างบอบบาง พี่กี้ พอแล้วค่ะ หญิงสาวห้ามเสียงสั่น ถ้ายังขืนอาบน้ำแบบนี้ต่อไป เห็นที่จะมีรอบสองในห้องน้ำแทนที่เต็นท์ ชายหนุ่มไม่ประสงค์จะร่วมรักกับเธออีกครั้งในนี้ แต่เขาจะปลุกเร้าอารมณ์สาวให้ตื่นเพริดเพื่อความเร่าร้อนที่จะเกิดขึ้นในเต็นท์ต่อจากนี้ คนตัวโตรีบอาบน้ำให้คนตัวเล็กจนเกลี้ยง ก่อนจะอาบน้ำให้ตัวเองอย่างรวดเร็ว อลิสราสวมเสื้อผ้าลวกๆ โดยไม่สวมชุดชั้นใน เพราะรู้ว่าอีกประเดี๋ยวก็คงถูกถอด เธอถูกคนรักจูงมือออกจากห้องน้ำ เดินผ่านมุ้งของคุณยาย ได้ยินเสียงกรนนิดๆ แสดงว่าคุณยายไม่ได้ตื่นมาเป็นพยานรักให้ทั้งสองคน เขาหันมายิ้มให้คนรัก แล้วก็ปิดประตูบ้านให้คุณยายอย่างเงียบกริบ เมื่อพ้นบันไดบ้านคุณยายเข้าไปในเต็นท์นอนใหญ่ ขนาดนอนได้ถึงห้าคน ร่างสองร่างก็ผวาเข้าหากัน ดุจแม่เหล็ก กอดเกี่ยวกันไว้แนบแน่น เสื้อผ้าของหญิงสาวหลุดลุ่ยกระจัดกระจาย ไม่รู้ทิศทาง คืนนี้เป็นคืนเดือนแรม บริเวณนี้จึงมืด หากแต่กิรติไม่ได้ใช้สายตาเพ่งมองคนรัก แต่ใช้หัวใจสัมผัสเธอ และบอกรักเธอทุกท่วงท่า ไม่แน่ใจว่าบทรักที่จะเกิดขึ้นในนี้จะไม่มีใครร่วมเป็นสักขีพยานเพราะมองไม่เห็นกิรติก็บรรจงปรนเปรอความสุขให้หญิงสาวจนเต็มอิ่ม หยาดเหงื่อลินหยดลงมาบนร่างเล็กทั้งที่เพิ่งอาบน้ำมาหมาดๆหากแต่หญิงสาวไม่นึกรังเกียจตรงกันข้ามเธอรักทุกหยาดเหงื่อของเขาเท่ากับรักเขาทีเดียว อ้อมแขนเล็กๆรัดร่างหนาแน่นเพื่อแรงสวาทโหมกระหน่ำ ร่างทั้งร่างสั่นคลอน ราวกับมีใครบางคนโยกเสาเรือน ถ้ามีใครสักคนพยายามเพ่งมองที่เต็นท์ใหญ่หลังนี้อาจเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวที่กระทุ้งผ้าใบเป็นบางครั้ง และคนนั้นคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเต็นท์นอนหลังนี้ กิรติดึงตัวออกและนอนเคียงข้างคนตัวเล็ก หญิงสาวหันมาสบตาที่เป็นเงาวาวับเธอถูกเขาจูบปากดูดดื่ม อาจเพราะเขารักเธอมากขึ้นหรืออย่างไรเขาจึงรู้สึกอึดทนมากกว่าปกติ แรงปรารถนาขับเคลื่อนโลดแล่นโจนทะยานจนลืมสิ้นสุดทุกอย่างคิดแต่ว่าจะพาตัวตนขึ้นไปวิมานฉิมพีอีกครั้งแล้วกิรติก็ประสบความสำเร็จ เขาไต่บันไดสวรรค์เห็นคนรักยืนรอโบกไม้โบกมือหน้าตาสดใสเขารีบวิ่งไปกอดแล้วก็ชูร่างเล็กพร้อมกับเหวี่ยงไปมาอย่างมีความสุข เขาหอบหายใจจนตัวโยนเหนื่อยมากแต่ก็สุขมาก หญิงสาวลูบศีรษะที่ซุกอยู่ที่ร่างกายของเธอไปมาเธอปล่อยให้เขานอนแช่อยู่อย่างนั้นปล่อยเวลาผ่านไปจนคนรักขยับตัวจูบปากอีกครั้งเป็นการขอบคุณ ขอบคุณที่มอบความสุขให้พี่ พี่รักขนุนมากรักมากเท่าชีวิตถึงแม้เวลาที่เราคบกันมันอาจจะเพิ่งเริ่มได้ไม่นานแต่พี่แน่ใจว่าจะรักใครไม่ได้อีกนอกจากขนุน จำไว้นะคนดีของพี่ เหมือนกันค่ะ ขนุนจะไม่มีวันเปลี่ยนใจไปรักใครนอกจากพี่กี้ พี่กี้จะเป็นชีวิตของขนุนถ้าขาดพี่กี้ขนุนคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้ขนุนรักพี่กี้ค่ะรักมากเหลือเกิน กิรติจูบปากคนรักทอดกายนอนลงเคียงข้างแล้วตวัดร่างบางเข้ามากอดก่อนจะรั้งผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างกายของเขาและเธอ ด้วยรู้สึกว่าอากาศเย็นลงเรื่อยๆแต่เมื่อคิดได้ว่าคนรักผู้แสนบอบบางน่าทนุถนอมอาจจะป่วยไข้ไปเสียก่อน หากไม่ได้สวมเสื้อผ้าอุ่นๆ เขาจึงควานหาเสื้อผ้าของเธอแล้วจัดการสวมใส่ให้ แบบที่ไม่คิดว่าจะมีใครทำให้มาก่อนจึงได้รับจูบหวานๆจากหญิงสาวเป็นรางวัล จากนั้นทั้งคู่ก็หลับลงในอ้อมกอดของกันและกัน ค่ำคืนที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน ใช้เวลาคิดเงียบๆอยู่คนเดียวที่โรงแรม บดินทร์จึงตัดสินใจโทรไปหานางซ่อนกลิ่น มารดาเลี้ยงของอริสรา เพื่อถามข่าวคราวของหญิงสาว แล้วได้รับคำตอบว่าอริสราอยู่ที่อังกฤษ แต่ไม่ได้โทรหามาหลายวันแล้ว ซึ่งพอโทรไปก็ได้คุยกับสุภาภักดิ์ ได้รู้ว่าลูกเลี้ยงไปเรียนหนังสือยังไม่กลับ นางซ่อนกลิ่นติดต่อไปสองครั้ง ก็ได้คำตอบเดียวกัน โดยที่สุภาภักดิ์บอกว่าโทรศัพท์ของอริสราไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ได้เอาติดไปด้วย หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมา ด้วยเพราะต้องบริหารงานที่ห้างสรรพสินค้าที่ขาดทุนย่อยยับ เหตุเกิดจากการบริหารงานไม่ดีล้วนๆ บดินทร์รู้ว่านายทรงสิทธิ์สามีของซ่อนกลิ่นพ่อเลี้ยงของอริสรา ติดเดิมพันในระยะหลังๆ และการยกอริสราให้เขาเพื่อเป็นการพยุงฐานะทางการเงิน เขาทราบเรื่องนี้ดี แต่สาวน้อยคนสวยนั้นคงไม่รู้ และเมื่อเธอไม่รู้ตื้นลึกหนาบางมากนัก เธอจึงพยายามหาทางเอาตัวรอด แม่นกน้อยแสนสวยคนนั้นอาจจะหนีหายไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ เขาแน่ใจว่าเซฟเฮาส์ของสุภาภักดิ์ไม่มีอริสราอยู่แล้ว และที่สำคัญพ่อแม่บุญธรรมของเธอก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ สุภาภักดิ์ต้องรู้เห็นกับการหายตัวไปของอริสรา และเธอต้องช่วยปกป้องเพื่อทางรอดของน้องสาว ซูซี่ เธออยากลองดีกับฉันนักใช่ไหม ได้ แล้วเธอจะได้รู้ว่านรกมีจริง ด้านสุภาภักดิ์ที่กำลังหลับเพราะอาการป่วยเล็กๆน้อยๆ หาได้รู้ไหมว่ากำลังมีซาตานตนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความแค้น เพราะคิดว่าเธอเป็นสาเหตุให้หญิงสาวที่เขาหมายปองหนีไป ความอำมหิตกำลังคืบคลานมาอย่างช้าๆ กระทั่งเสียงกริ่งดังขึ้นตรงหน้าประตูถี่ยิบ ปลุกให้เจ้าของห้องสาวต้องลุกจากโซฟาตัวเดิมที่ทอดกายนอนตั้งแต่ตอนกลางวัน เจ้าของร่างระหงลุกขึ้นเปิดไฟสว่างจ้าไปทั่วห้อง เสียงกริ่งยังดังต่อเนื่องทำให้รู้ว่าแขกไม่ได้รับเชิญมาเยือนกลางดึกสงัดอยู่ในภาวะอารมณ์เช่นไร ใคร เธอถามตัวเองแต่ไม่มีคำตอบ ฤทธิ์ยาที่ช่วยคลายอาการปวดลงไปได้ทำให้สมองยังคิดได้เชื่องช้าจนลืมไปว่าเมื่อกลางวันมีใครมาหาครั้งหนึ่งแล้ว หญิงสาวเปิดประตูโดยลืมมองที่ช่องตาแมวก่อนที่เจ้าของร่างสูงหนาจะแทรกตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว นี่คุณมาทำไมอีก เมื่อเห็นบดินทร์ความทรงจำเมื่อตอนกลางวันก็กลับมาดวงตาคู่สวยเบิกกว้าง เพ่งมองไปยังประตูห้องนอนของอริสรา แต่เวลานี้ น้องสาวของเธอไม่ได้อยู่ในนั้น ขนุนอยู่ไหน บดินทร์ไม่เก็บอารมณ์เขาถามเสียงกร้าวใบหน้าดุดันราวกับซาตานลำแสงอำมหิตโอบรอบล้อมตัวเขาทำให้หญิงสาวถึงกับตัวสั่น แต่เธอพยายามอย่างยิ่งยวดเพื่อไม่ให้แสดงความหวาดกลัวออกมาทำให้เขารู้ไม่ได้ว่าเธอกลัวเพราะหากเขารู้เธอจะแย่ ขนุนนอนแล้วคุณนี่ยังไงดึกดื่นขนาดนี้ ไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลยหรือไงใครจะมานั่งรอคุณอยู่ล่ะ ไปตามขนุนมาพบฉันเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มพูดเต็มไปด้วยความแค้นที่ถูกผู้หญิงตัวเล็กๆดัดหลัง แค้นทั้งสุภาภักดิ์แค้นทั้งอริสราพวกเธอคิดว่าเขาซื่อบื้อสินะ คิดว่าเขาจะเชื่อน้ำคำโกหกอยู่อีกหรือไง บ้าบัดซบ ไม่ คุณกลับไปก่อนดีกว่า ขนุนบอกว่าเหนื่อย เรารู้สึกไม่สบาย ฉันอยากให้ขนุนได้พักผ่อน สุภาภักดิ์ปฏิเสธเสียงแข็งอย่างคนที่รู้เรื่องราวอยู่ดีทุกอย่างและมองเห็นลางแพ้ของตัวเองอยู่ตรงหน้า ฉันแค่อยากเห็นหน้าไม่ได้จะมารบกวนเวลาพักผ่อน ถ้าขนุนไม่สบาย ฉันซึ่งกำลังจะเป็นสามีของขนุนก็ควรมีสิทธิ์ดูแลไม่ใช่หรอซูซี่ สุภาภักดิ์รู้ว่าบดินทร์พยายามสะกดอารมณ์อยู่มาก ดูได้จากสันกรามหนาที่ขบเข้าหากันจนกล้ามกระตุกเป็นริ้วๆดวงตาคมกริบหลีลงวาววับด้วยไฟโทสะ หรือว่าเขาจะรู้เรื่องอริสราไม่อยู่ที่นี่แล้ว แต่ฉันดูแลขนุนแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องมาดูแลเธอด้วยซ้ำจริงหรอฉันไม่จำเป็นจะต้องดูแลว่าที่ภรรยาของฉันจริงหรอ บดินทร์ไม่พูดเปล่าแต่ย่างสามขุมเข้ามาหาสุภาภักดิ์หญิงสาวเห็นท่าทีคุกคามนั้นก็ใจเสียเธอก้าวถอยหลังขณะที่เขาก้าวเท้าเข้ามา สายตาคมดุกร้าวไม่ละไปจากเธอมิหนำซ้ำยังมีแววรู้ทันเธอเสียด้วยทุกอย่างเธอถอยหลังหนีการคุกคามของซาตานที่แผ่พลังอำมหิตให้หัวใจกระตุกรุนแรงกระทั่งชนเข้ากับตู้ลิ้นชักใบยาวจึงรู้ว่าเธอจนมุมเสียแล้ว ทำไมทำท่าทางอย่างนั้นล่ะซูซี่ ทำไมต้องกลัวฉันขนาดนั้นหึ ฉันก็แค่คิดถึงอยากเห็นหน้าขนุนเท่านั้นเองเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมเธอให้ไม่ได้บดินทร์ทำให้สุภาภักดิ์จนมุมทั้งคำพูดและการกระทำฉวยโอกาสที่หญิงสาวคิดหาทางหนีทีไร่จนลืมระวังเรื่องสำคัญไป เขาพุ่งตัวไปเปิดประตูห้องนอนของอริสรา แน่นอนเขาพบกับความว่างเปล่าดวงตาแข็งกร้าวดุดันขึ้นเป็นทวีเมื่อหันกลับมาหาสุภาภักดิ์อีกหน ไหนบอกว่าขนุนนอนหลับไหนเธอบอกว่าขนุนไม่สบายต้องการพักผ่อนไหนล่ะขนุนของฉันเธอเอาขนุนของฉันไปซ่อนไว้ที่ไหนหึสุภาพัก ชายหนุ่มคว้าต้นแขนเล็กเขย่าแรงๆหญิงสาวเจ็บแปลบไปทั้งแขนรู้สึกเหมือนกระดูกจะร้าว ร่างกายกำลังจะแหลกละเอียดเธอนิ้วหน้าหลบสายตาขมกล้าเพราะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันถูกจับได้เขาอย่างจังจะแก้ตัวว่าอะไรดีจะบอกว่าอริสรานอนอยู่อีกห้องได้ไหม ไม่มีทางที่คนอย่างเขาจะเชื่อ บอกฉันมาสิสุภาพัก เธอกับขนุนกำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่ เสียงกล้าวตะโกนใส่หน้าเล่นเอาหญิงสาวรับตาปี อย่าหลับตาแล้วบอกฉันมาว่าขนุนอยู่ไหน โอ้ยหญิงสาวอุทานเสียงแหลมความเจ็บแล่นปราดไปทั่วร่างเมื่อถูกเหวี่ยงลงไปสู่พื้นน้ำตาแทบเล็ดเธอกำลังเผชิญหน้ากับอมนุษย์ใช่ไหม คิดว่าเล่นอยู่กับใครหึสุภาพัก เธอรู้ดีอยู่แก่ใจว่าฉันร้ายแค่ไหน หรือตอนสมัยเรียนความร้ายกาจของฉันไม่ได้ซึมเข้าไปในสมองให้เธอจดจำเลยไม่รู้ว่าฉันร้ายขนาดไหน ดี งั้น ฉันจะทวนความจำให้แล้วเธอจะต้องเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้ บดินทร์กระชากแขนเล็กดึงร่างบางให้เข้ามาหาก่อนจะกระชากชุดนอนออก แกวก เสียงผ้าขาดวิ่นหญิงสาวพยายามป้องกันตัวด้วยการทุบตีร่างหนา เธอคิดผิดเพราะยิ่งทำร้ายเขาเท่ากับตอกย้ำการเปิดศึกกับเขาชายหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความโกรธรวบข้อมือเล็กเอาไว้ทั้งสองข้างเราก็บิดไพ่หลัง หญิงสาวครางแหลมด้วยความเจ็บ โอ๊ยแต่เธอยังไม่สิ้นฤทธิ์กระทืบเท้าลงไปที่หลังเท้าของเขาบดินทร์เจ็บก็จริงแต่ไม่ยอมปล่อยเธอกลับกระชากเสื้อนอนที่ยังติดอยู่ให้หลุดออกจากร่าง ทั้งที่เขาอยู่ในอารมณ์กุ่นโกรธไม่น่าจะมีความพิศวาสเรือนร่างนี้ไปได้ทว่าเธอกลับทำให้เขาลืมหลุบตาลงมองเรือนร่างระหงที่สำคัญเธอช่างไวต่อความรู้สึกมากด้วยเพียงแค่ถูกตาคมจับจ้องร่างกายก็ตอบสนองอย่างน่ารัก ยังเงียบได้แสดงว่าท้าทายฉันก็ดีฉันจะได้ลงไม้ลงมือกับเธอหนักๆสมกับความอดทนของเธอสุภาพัก หญิงสาวถอยกลูแต่ถูกอ้อมแขนกำยำตวัดรัดเอาไว้เธอกรีดร้องสุดเสียง แล้วถูกริมฝีปากหยาบกระด้างฉบเข้ามากลืนกินเสียงของเธอ หวานอุ้งปากของเธอเต็มไปด้วยความหวานหวานล้ำแบบที่บดินทร์ไม่เคยเจอ สุภาพักน้ำตานองหน้า เขาไม่ใช่บดินทร์ที่เธอรู้จักสมัยเรียนหนังสือ จริงอยู่ ตอนนั้นเขาร้ายกาจในทุกเรื่อง เป็นที่จับตามองของทุกคน รวมทั้งเธอ แต่เธอไม่คิดว่าเขาจะร้ายขนาดนี้ สุภาพักคิดจะกัดลิ้นเขา แต่บดินทร์รู้ทัน ยกมือบีบกระพุ้งแก้มของเธอเอาไว้ ร้ายนักนะ คิดจะทำร้ายฉันงั้นหรอ ก็คุณทำร้ายฉันก่อน ทำไมคุณไม่คิดบ้าง ว่าที่ขนุนหายไปเพราะอะไร ขนุนไม่ได้รักคุณ ไม่ต้องการแต่งงานกับคุณ แล้วคุณยังอยากแต่งงานกับคนที่ไม่รักคุณอีกหรอ ในที่สุด หญิงสาวก็ต้องระบายความอัดอั้นออกมา เธอเจ็บไปทั้งเนื้อทั้งตัว เธอหมดหนทาง ยังไงบดินทร์ก็ต้องตามหาอริสราเจอ แม้เธอจะภาวนาขอให้เขาทำไม่สำเร็จ เธอจึงอยากระบายความรู้สึกของอริสราให้เขารู้บ้าง คนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีแบบเขา อาจจะไม่อยากกินน้ำใต้ศอกใคร เขาอาจจะปล่อยมือจากน้องสาวของเธอก็ได้ แต่ฉันชอบขนุน แล้วฉันก็เสียเงินไปเยอะแล้วด้วย ยังไงซะ ขนุนก็ต้องเป็นของฉัน เพราะฉันจะไม่ยอมเสียเงินฟรี แต่คุณจะได้แต่ตัว ไม่มีทางได้หัวใจขนุน คุณบดินทร์ ฉันจะไม่โกรธ ไม่โทษที่คุณทำกับฉันแบบนี้ แต่ฉันขอเถอะนะ ปล่อยขนุนไปเถอะ ถ้าอยู่กับคุณ ขนุนจะไม่มีความสุข ฉันอยากเห็นขนุนมีความสุข เธออ้อนวอน ขอความเห็นใจจากเขา เธอพูดอย่างกับรู้ว่าขนุนมีคนอื่น ไหนลองบอกฉันสิ ตอนนี้ขนุนอยู่ที่ไหนกับใคร บดินทร์ถามเสียงเยือกเย็น ก็อยู่กับคนที่เขารักไง ฉันขอเถอะนะ ปล่อยขนุนออกไปจากกรงขังเถอะ ถ้าคุณชอบขนุนจริง คุณก็น่าจะเห็นใจขนุน เหมือนที่เธอเห็นใจและพร้อมจะช่วยขนุนทุกทางนะหรอ ฮึ ถ้าฉันใจดีขึ้นมาบ้าง ฉันจะได้อะไรตอบแทนล่ะ เงินก็เสียไปตั้งเยอะ ไม่มีทางได้คืนอยู่แล้ว หรือเธอจะคืนให้ฉันเอง เท่าไหร่ ฉันจะใช้คืนให้ โอ้ แหม ช่างเป็นพี่ที่รักน้อง ต่างสายเลือดจริงๆนะ สุภาพัก เธอนี่น่ายกย่องเชิดชูชะมัดเลย เท่าไหร่ เงินที่คุณเสียไปน่ะ เท่าไหร่ ฉันพอจะมีเงินอยู่บ้าง ฉันยินดีจะใช้ให้คุณทุกบาททุกสตางค์ ขนุนเป็นน้องสาวต่างสายเลือดก็จริง แต่ฉันรักขนุนเหมือนน้องแท้ๆ บอกมาเถอะคุณบดินทร์ เท่าไหร่ ยี่สิบล้าน เงินที่ฉันเสียไปน่ะ ยี่สิบล้าน เธอมีจ่ายหรอ โอ้แม่เจ้า ยี่สิบล้าน เงินเก็บส่วนตัว มีไม่ถึงหรอก แต่ถ้าขอหยิบยืมเงินจากบิดามารดา รวมกันคงจะพอได้ แต่ตอนนี้พวกท่านหนีไปเที่ยวไกลถึงอเมริกา กว่าจะกลับก็อีกตั้งสองสัปดาห์ ขอเวลาฉันหน่อยได้ไหม ทำไมฉันต้องให้ ดูเหมือนเธอจะรักและหลงขนุนมากเลยนะ ถึงขนาดยอมทุกอย่างเพื่อน้อง สุภาพักนึกถึงอดีต สาเหตุที่ทำให้เธอรักอริสรามาก ราวกับเป็นน้องสาวคลานตามกันมา มีสาเหตุมาจากความรัก ความเคารพนับถือ ความซื่อสัตย์ที่อริสรามอบให้ก่อนต่างหาก เรื่องนี้เป็นความลับสุดยอดที่เธอและน้องสาวต่างสายเลือด สัญญาไว้ว่าจะเหยียบให้มิด จะไม่มีโอกาสเปิดเผยเด็ดขาด มันเป็นคำสัญญาระหว่างเด็กวัยรุ่นสองคน คนน้องไม่เคยปรีปากผิดคำสัญญา แล้วทำเหมือนลืมเรื่องนั้นไปด้วยซ้ำ ซึ่งสุภาภักก็ยินดีที่มันจะเป็นเช่นนั้น เรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับสุภาภักก็ว่าได้ เป็น top secret สุดยอดที่เธอไม่มีวันลืม และไม่มีวันเปิดเผย การช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆของอริสราในครั้งนั้น กลายเป็นความทรงจำ ที่คนเป็นพี่จดจำและไม่ลังเลเลย หากจะต้องช่วยเหลือคืนบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องรู้ ฉันขอแค่เวลา แต่ฉันสัญญาว่าจะหาเงินมาคืนคุณให้ครบ หึ ฉันไม่รับเงินของเธอ แต่ฉันรับอย่างอื่น เธอให้ได้ไหมล่ะ สายตากักขระ กวาดมองไปทั่วเรือนร่างขาว สุภาพักไขว้มือ ปิดบังร่างกาย แต่กระนั้นก็ยังไม่พ้นสายตาเขา ความต้องการที่แสดงออกทางสายตาบอกชัดว่า เขาต้องการอะไรตอบแทน คราวนี้สุภาพักชะงักความคิด เธอยอมตกเป็นของผู้ชายคนนี้ได้หรือ ผู้ชายที่ไม่เคยมีเธออยู่ในสายตาเลย ไม่เคยเลยสักครั้ง ถ้าฉันให้ คุณต้องสัญญาว่าจะปล่อยขนุนไป เธอต่อรอง นึกถึงน้ำตาหนองหน้ายามเมื่อน้องสาวร่ำไห้ทุกครั้ง ทั้งทุกข์จากผู้ที่มีพระคุณที่คอยหยิบยื่นให้ ทั้งทุกข์จากการพลัดพรากจากคนรัก สำนึกใฝ่ดีเท่านั้นที่สามารถเหนี่ยวรั้งอริสรา ไม่ให้มีความคิดต่ำๆ ไม่ให้ทำร้ายตัวเอง อย่างที่กลัวบุญคุณต้องทดแทน น้องสาวเธอเชื่อแบบนี้มาตลอด แล้วใหญ่เล่า พี่สาวอย่างเธอ จะไม่เชื่อแบบน้องบ้าง ได้ แต่เธอต้องบำเรอความใคร่ให้ฉันสนใจหน่อยนะ ให้สมกับสิ่งที่ฉันเสียไป น้ำตารินหลั่งเป็นสาย ถึงอย่างไรบดินทร์ก็ไม่เคยเห็นเธอมีค่าในสายตา สุภาพักพยักหน้า แล้วก็ลุกขึ้นยืน อวดเรือนร่างเปลือยเปล่าเต็มที่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เธอจะทำให้ถึงที่สุดเพื่ออริสรา น้องสาวผู้น่ารัก ชายหนุ่มใช้สายตาหยาบโลนมองเรือนร่างงดงาม ก่อนจะบีบมือลงคล้ายกำลังประเมินราคา สิ่งของชิ้นหนึ่งที่มองภายนอกช่างไร้ค่านัก ปฏิกิริยาของร่างกายหญิงสาวช่างว่องไวนัก เหมือนเธอจะผ่านสนามรบมาแล้วอย่างโชกโชน คิดแล้วก็นึกสะอิดสะเอียนไม่น้อยทว่าท่ามกลางความสะอิดสะเอียน เขากลับเห็นความงดงามและปรารถนาเหลือเกิน ทำเลยสิ รอช้าอะไรอยู่ล่ะ